เดินทางไปตามความฝัน
ครับท่านผู้ชมครับ สวนมะละกอแห่งนี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าลูกเนี่ยดกมากเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ละต้น แต่ละต้นออกลูกมาเนี่ยเกือบจะครึ่งลำต้นแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับที่ผิวของลูกที่มันออกมาเนี่ย มันจะมีจุดดำอยู่ มันจะมีจุดดำอยู่แล้วก็ใบค่อนข้างจะหงิกงอบางใบก็จะเป็นจุด เหลืองเป็นจุดเหลืองหงิกงอเพราะว่าปัญหาสาเหตุที่มันเป็นเพราะอะไรคุณพี่วิชัย
ครับ เป็นเพราะช่วง ฝนตกมาชุกๆหน่อย ใบก็ จะหยิกงอเป็นเชื้อรา
ลามันลงใช่ไหม
ครับแล้วมะละกอเป็นพืชที่ผิวอ่อนมากเขาฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ไกลๆแค่ได้กลิ่นมันก็ใบหยิกเข้าไปแล้ว
เหมือนกับลูกอ่อนเลยนะ
ครับ
เจออะไรผิดแผกแตกต่างหน่อยก็ไม่ได้เลย
ครับ อย่างเขาฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ไล่ติดกันนี้พวกหมาแดงพวก
อืม อืม
ไกลโฟเซตอย่างนี้มันก็จะใบก็จะหยิก
อืม ยังพอลูกที่มันเป็นจุดดำอย่างนี้ที่ลามันลงเนี่ย ไอ้พวกนี้คือเราเก็บขายไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เพราะอะไรฮะ
ตลาดเขาไม่เอาเขาต้องเอาแบบ
เขาจะคัดทิ้งเลย
ทิ้งคัดทิ้งเลยเขาจะเอาเฉพาะลูกสวยๆลูกที่
อืมจะเอาเฉพาะลูกที่ไม่มีจุดไม่มีด่างไม่มีรอย
ไม่มีจุดไม่มีด่าง ครับ
คือพวกนี้พอสุกไปนี่ก็จะเห็นชัดเจนเลยใช่ไหม
ครับ
พอแก่สุกเห็น
พอจะเริ่มแก่จะติดผิวเหลืองหน่อยก็จะมีเชื้อราเป็นจุดเป็นจุดเป็นด่างเน่าเสีย
อื ม เน่าเสียเลย
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างที่ลูกที่เรา เนี่ยลูกที่
อืม
เราปิดมาให้ตัวอย่างนี่มันจะเป็นเชื้อราแบบนี้เลยครับ
ไอ้นี่คือพอมันสุกแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
จะเป็น จุดแบบไหม้แบบตาเสือ
อืม
เป็นจุดกว้างๆเท่าหัวแม่โป้งมือเรานี่เนี่ยเป็นจุด ด่างๆจุด ไหม้แบบนี้ จุดไม่ไหม้แบบนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาชาวสวน
จุด โรคตาเสือ
ตาเสืออ๋อโรคตาเสือก็คือเชื้อราเกิด
ครับ เริ่มแรกมันจะเป็นจุดเล็กๆแต่พอ
อืม คือเล็กๆแบบนี้
มะกอ
เล็กๆแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นจุดดำๆเล็กๆอย่างนี้
ครับครับ
อืม
พอแก่ตัวมามันก็จะขยายวงกว้างออก
อืม
จะเป็นแล้วก็จะเป็นเชื้อราโอไปผิวขาวๆเนี่ย
โอ้
จะเน่าไปทั้งลูกเลย
เอ้ย มันจะเกิดจากเชื้อรา
ครับ
ซึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่าราตาเสือ
ครับ
อืมราตาเสือ
และใบก็จะหยิกงอ
อืม
ยอดก็จะไม่เดินต่อไป
อืม
จะไม่มีดอกไม่มียอดต่อไปอีก
ยอดก็จะไม่สมบูรณ์แล้ว
ครับ
เออไอ้โดยเฉพาะมะละกอนี่ลานี่ชอบมาก
ชอบมาก
อืมชอบมาก
เป็นพืชที่อ่อนแอมากเลย
อืม อยากจะแนะนำให้พี่ วิชัย
ครับ
ซีซั่นนาโนพลัสกับซีซั่นไคโตซานโดยเฉพาะซีซั่นไคโตซานเนี่ยนะ ซีซั่นไคโตซานเนี่ย มันจะมีสารในการยับยั้งและป้องกันเชื้อรา
ครับ
คือถ้าเผื่อสวนไหนก็แล้วแต่ที่ว่ารามันไม่ลงมากลงแบบ ยังไม่มากถึงขนาดว่าระบาด
ครับ
มันจะเอาอยู่
มันจะหยุดยั้ง
มันจะหยุดยั้งมันจะยับยั้งได้นะแต่ว่าถ้าเผื่อมันลงถึงขนาดระบาดแล้วนี่ก็ มันก็
ก็ลำบาก
<laughs> มันก็ลำบากแต่ว่าในลักษณะวันนี้ผมเท่าที่ผมมองดูคาดการดู คิดว่าน่าจะ พอที่จะทุเลาลงได้
ครับ
ระดับหนึ่งคือพอที่จะเก็บลูกขายได้
เยอะขึ้น
เก็บลูกขาย คือถ้าเผื่อเราไม่ใช้อะไรเลย
ก็
มันก็จะทิ้งหมด
ทิ้งหมดทั้งสวนทั้งแปลงเลยนะครับ
<laughs> เพราะว่าใน ซีซั่นไคโตซานของเราเนี่ย มันจะมีตัวสารยับยั้งแล้วก็ตัวป้องก
ตัวป้อัง
นเชื้อราอยู่ ตัวนี้เพราะมันเกิดจากไอ้ เปลือกหอยเปลือกปู เปลือกกุ้ง
ครับ
ไอ้พวกนี้มันจะมีเชื้อมันจะมีสารในการยับยั้งเชื้อราเพราะมันเกิดจากการหมักดอง ก็ อย่างสภาพที่มองเห็นเนี่ย ยอดแต่ละยอดก็ ไม่สวยเลยลูกเต็ม
ยอดเสียหมดยอดเสียหมดเลย
ยอดแต่ละยอดไม่สวยเลย
ทุกต้นเลย
แล้วใบแต่ละใบก็รู้สึกว่ามันหงิกมันงอไปหมดเลย
มันหยิกงอหมด
เดี๋ยวจะลองผสมแล้วก็ลองให้พี่วิชัย
ลองฉีดพ่นดู
ฉีดพ่นดู
ว่า
ฉีดพ่นดู
ซีซั่นไคโตซานของเรากับซีซั่นนาโนพัทเนี่ย
ใช่
จะใช้ประโยชน์กับสวนพี่ได้หรือเปล่าเนาะ ค่ะ
เราเอาไอ้ที่มันโทรมจัดๆเลยเนี่ยที่มองเห็นทางด้านนี้ที่มันโทรมจัดเลยเนี่ย
ค่ะ
ฉีดพ่นเลย
เอาไว้ให้มันเปรียบเทียบกัน
ฉีดพ่นเลย มันจะได้เปรียบเทียบให้เห็นว่า ไอ้ส่วนที่ฉีดพ่นกับส่วนที่ไม่ฉีดพ่นเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไง
เร่งดูสภาพแปลง
การฆ่าเชื้อ เปลือกที่มันมีนี่ ที่ตามโคนต้นเนี่ยมันก็จะ มีธาตุสารอาหาร มันเดี๋ยวมันจะลายลงสู่ดิน
ไป หน้าวัด
เดินทางไปตามความฝัน บุกบันตะลุยไปข้างหน้า เรื่องราวมากมายนานา
เอาเลยนะ
จะตามไปหาในทุกแห่งหน ไปเสาะไปหามาบอก ทุกเรื่องที่คนเล่าขาน เรื่องจริงเรื่องในตำนาน สืบสานบอกต่อกันไป โบยบินดังนกเสรี โลกนี้กว้างใหญ่ยิ่งนัก ย่ำไปไม่เคยหยุดพัก ออกเดินค้นหาความจริง ประกาศให้โลกได้รู้ ว่าความจริงซ่อนอยู่มากมาย ธรรมชาติงดงามเพียงไหน ลุยไป
ไม่ใช่เน่าแต่ลูกนะลำต้นนี่ก็เน่า
ขอคนเดินทาง
โดนใบเลื่อย
แสงตะวัน ที่ปลายขอบฟ้า หัวใจแรงกล้า เปล่งเล้าก้าวไป หนทางพิสูจน์คน โลกพิสูจน์ใจ สองเท้าก้าวไป ขอคนเดินทาง
พอเขาลูกโตก็จะสะดวก แต่ติดมันโรค เชื้อรามั่ง มัน ทุกด้านเลยที
แสงตะวัน ที่ปลายขอบฟ้า หัวใจแรงกล้า เปล่งเล้าก้าวไป หนทางพิสูจน์คน โลกพิสูจน์ใจ สองเท้าก้าวไป ขอคนเดินทาง เดินทางไปตามความฝัน บุกบันตะลุยไปข้างหน้า
ต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้นน่ะเหลืองชัดเจนเลย
เรื่องราวมากมายนานา จะตามไปหาในทุกแห่งหน ไปเสาะไปหามาบอก ทุกเรื่องที่คนเล่าขาน เรื่องจริงเรื่องในตำนาน สืบสานบอกต่อกันไป โบยบินดังนกเสรี โลกนี้กว้างใหญ่ยิ่งนัก ย่ำไปไม่เคยหยุดพัก ออกเดินค้นหาความจริง ประกาศให้โลกได้รู้ ว่าความจริงซ่อนอยู่มากมาย ธรรมชาติงดงามเพียงไหน ลุยไป ขอคนเดินทาง
เนี่ยพี่ต้นใกล้ๆ
แสงตะวัน
เดินเข้าไปนี่ ใกล้ๆเนี่ย
ที่ปลายขอบฟ้า หัวใจแรงกล้า เปล่งเล้าก้าวไป หนทางพิสูจน์คน โลกพิสูจน์ใจ สองเท้าก้าว ไป ขอคนเดินทาง เดินตามหัวใจ ขอคนเดินทาง ขอคนเดินทาง